สวัสดีครับคุณอยู่กับหนุ่มครับ ผมอยู่กับลูกข่างพญามังรายครับ วิธีเก็บสายลูกข่างพญามังรายก็เราจะรัดไว้ที่หัวนะฮะครับ ลักษณะการทำคือ ทำเป็นบ่วง สลับกันอย่างนี้นะครับ ทับด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่าง เอาบ่วงครับได้บ่วงเสร็จแล้วนะครับจะมารัดตรงหัว นะครับก็ดึงเข้าไปรัดอย่างนี้เลยครับครับ เราจะ เผื่อเชือกไว้อย่างนี้นะยาวๆอย่างนี้นะเผื่อไว้มัดรอบเอว นะครับตอนที่เราพกเราก็มัดรอบเอวเป็นปกตินี่แหละครับ นะรอบเอวเพื่อใช้เป็นการพกพาในการที่จะเข้า นั่งบนหลัง ควายนะพาวัวหรือว่าจะ เดินไปนู่นไปนี่นะไปตกปลานะครับก็จะมัดผูกเอวไว้อย่างนี้นะวิธีมัดก็ไม่ยากครับ นะผูกบ่วงตรงหัวมันนะ เพราะว่าลักษณะของลูกข่างพญามังรายเนี่ยเราจะมีเห็นพุ่มเป็นทรงดอกบัว1ดอกนะแล้วก็ทรงฝั่งนี้อีก1ดอกสามารถหมุนได้ทั้งด้านนี้นะครับแล้วก็หมุนได้ทั้งด้านนี้นะครับเวลาเราขว้างล่อเราจะหมุนเอาด้านนี้ลง นะครับเอา ดอกบัวตัวเล็กเนี่ยลงแต่ถ้าเราขว้างเพื่อสับหรือต่อสู้เราจะเอาด้านนี้ลงกระแทกนะคู่ต่อสู้นะครับวิธีพันเชือกก็เหมือนลูกข่างทั่วๆไปครับพันรอบเดือยก่อน นะครับดึงไว้ให้แน่นก่อน นะครับ ดึงไว้ให้แน่นๆเลยนะ พอถ้าแน่นแล้วนะครับ มัดไปตามนี้เลยครับ เอาเชือกพันมือไว้นะครับ ขว้างเหมือนปกติเลยขว้างอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะขว้างจับขว้างแล้วก็ดึงกลับอย่างนี้ก็ได้นะ ดึงกลับนะเป็นขว้างแบบ under ก็ได้เพื่อเอาหัวด้านนี้ลงนะครับหรือจะขว้างเหมือนลูกข่างปกติเลยก็ได้นะขว้างแล้วสับลงไปเลยสับลงไปอย่างนี้นะครับพอเล่นเสร็จเรียบร้อยนะวิธีเก็บเชือกก็แล้วแต่ถนัดครับ จะมัดตรงนี้ก็ได้ นะแต่มันจะไม่ค่อยอยู่นะมัดตรงนี้เพราะว่า ลูกจะไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่นะแต่ก็อยู่ได้ครับเพราะว่าตัวเชือกก็จะมีแรงดึงของเขาอยู่นะฮะจะมัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เหมือนลูกข่าง เชียงรายนะครับหรือนะครับหรือจะมัดแบบดั้งเดิมก็ได้นะครับโดยการทำเป็นบ่วง นะฮะเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ บ่วงพับด้านบนนะฮะพับด้านล่างนะครับ ทำเป็นบ่วงไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสอดที่หัวของตัวลูกข่างครับ แล้วก็ นำเชือกนะครับ ไปพันมัดรอบเอวไว้นะครับผูกไว้ที่เอวนะก็จะเป็นแบบสายคลาสสิกตามสไตล์ของลูกข่างพญามังรายหรือบะข่างพญามังรายครับคุณอยู่กับหนุ่มครับผมอยู่กับลูกข่างพญามังรายครับ